ดู
สามชิ้นมาหายไปในพริบตา
ใช่ค่ะ
ไว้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 
ดูเอาให้มันลูกเอาให้มันเร็วๆมันหิวจัดแล้ว
หิวจัดเหรอ
ดู
โอ้โหมันได้เลยนะ
ดูครับทุกคน พาลูกสาวมาเลี้ยงอาหารปลาซะแล้วเอานะ ดู โอ้โห ดูครับ ดู โอ้โหแปลว่าเทลงหมดถุงเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
กินกันอย่างไว มันหิวตัวยากันเลยเหรอ
นะ ดูครับทุกคน เฮ้ยระวังตกนะลูกระวังตกน้ำนะหนู
ขนมหายไปในพริบ
อีกถุงหนึ่งลูกนี่
พ่อจ๋าขนมหายไปในพริบตาที่เห็น
ค่ะให้มัน
พ่อจ๋าแกะอีกถุงนึงให้หน่อยดิ แกะอีกถุงนึงให้หน่อยอ่ะ โอเคแล้วแกะอีกถุงนึงให้หน่อยดิ พ่อจ๋าแกะอีกถุงนึงให้หน่อย ถุงอ่ะ แป๊บนึงหิวจะๆเลยนะเนี่ย
สูตรมันมากันเยอะแล้วชวนพวกกันมาเยอะแล้วเป็นฝูงเลยเห็นไหม
เดี๋ยวไม่กินอาหารปลาเหรอ ใครเป็นหัวหน้าฝูงเนี่ย ไอ้จระเข้
เอาไปได้ละลูกอ่ะ ให้มัน อย่าเทลงที่เดียวดิมัน ให้ตัวโยนไปให้ตัวอื่นกินด้วยนี่แหละอ๋ออยู่แถวแถวนี้แหละ ต้องไปไกล โยนไปทางนู้นด้วยพวกที่กำลังว่ายมา